เป็นเรื่องที่รัฐบาลนั้นขับเคลื่อนระบบของรัฐบาลดิจิทัลค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนโฉมการบริการภาครัฐ สร้างทางรัฐ แอปทางรัฐจำได้ไหม
อ่ะจำได้จำได้
แอปทางรัฐนะคะเป็นทางรัฐ Super App แล้วค่ะ
โอ
โอ้โห
้
เรียกว่า worldwide มากกว่าเดิม
มันมัน plus ไปทุกอย่างเลยนะโอ้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ รวมไปถึงทุกบริการทางรัฐเนี่ยเก็บไว้ที่เดียว ไม่ต้องไปเสียเวลาบางทีเนี่ยมันอาจจะประหยัดในเรื่องของพื้นที่บนหน้าจอมือถือเรา
ค่ะ อ่า
ดีกว่าจะต้องไปโหโหลดแอปนู่นแอปนี่แอปนี่มาไว้ แต่อันเนี้ยรวมควบรวมไปเลยควบรวมหมดเลยนะคะ
อืม รวมหมดเลย ค่ะ
รัฐมนตรีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ คุณภารดรปริศนานันทกูลนะคะก็ได้เป็นประธานเปิดงานด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นงาน Digital Government Summit สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เพื่อประกาศนโยบายขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ระบสู่รัฐบาลดิจิทัล ซึ่งเป็นหนึ่งนั้นในนโยบายด้านการบริหารภาครัฐค่ะ การปฏิรูปกฎหมายของนายอนุทินชาญวีรกูลก็คือท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นเองค่ะคุณภราดรบอกว่ารัฐบาลดิจิทัลนั้นคือการออกแบบอนาคตของประเทศไทยค่ะ เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็ว สะดวก ปลอดภัย ไม่ต้องใช้เอกสารซ้ำซ้อน แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางด้วยค่ะ รวมไปถึงการยกระดับ Open Government เพื่อเป็นความโปร่งใส
อืม
ให้กับประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้ค่ะรัฐบาลเองก็เร่งเดินหน้านโยบายสำคัญ สาม ด้าน สาม เรื่องด้วยกันค่ะ ที่จะเปลี่ยนโฉมการบริการภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น มาดูกันค่ะว่า สาม เรื่องนี้มีอะไรบ้าง เรื่องแรกเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชัน นั่นก็คือทางรัฐนั่นเองค่ะ ให้เป็นทางรัฐ Super App
อืม
ที่จะรวมทุกบริการของภาครัฐไว้ในที่นี้ที่เดียวค่ะสำหรับประชาชนและก็ภาคธุรกิจมีระบบ Biz Portal นะคะพร้อมกับเพิ่มการเข้าถึงและการให้บริการที่สำคัญอีกกว่า
ค่ะ
สองพัน บริการค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาการติดตั้งหลายแอป เป็นหลายแอปพลิเคชัน แล้วก็การยื่นสำเนาเอกสารซ้ำซ้อน พร้อมกับทั้งพัฒนาระบบดิจิทัล ไอ ดี เพื่อการยืนยันตัวตนที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะเรื่องที่สองเป็นการให้ข้อมูลครั้งเดียวจบเลยนะไม่ต้องไปซ้ำซ้อนอีกแล้วนะคะ
อืม
ประชาชนก็ไม่ต้องกรอกข้อมูลเดิมแบบซ้ำๆไปอีกเมื่อติดต่อหน่วยงานราชการนะคะ
อ่า
หรือว่าหน่วยงานภาครัฐนั่นเอง
ค่ะ
โดยทุกหน่วยงานเนี่ยจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบ Government Data Exchange นะคะนี่คือเรื่องที่สอง
อืม
ส่วนเรื่องที่สามเป็นการยกระดับความปลอดภัยทางไซเบอร์นะคะ
ค่ะ
เป็นการยกระดับความปลอดภัยทั้งระบบเลย เพื่อป้องกันข้อมูลของประชาชนให้ดีที่สุดค่ะ
อื ม
อันนี้เป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงของชาติสำหรับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล
ค่ะ อืม
เพื่อบริหารจัดการวิกฤต รัฐบาลเองก็จะใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารจัดการภัยพิบัติด้านต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้ง
ค่ะ
น้ำท่วม ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ โดยกำลังพัฒนาแพลตฟอร์มกลางค่ะ ที่มีระบบแบบครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่การแจ้งเตือนภัย การลงทะเบียนอาสาสมัคร การรับแจ้งความเดือดร้อน รวมไปถึงการโอนเงินช่วยเหลือเยียวยานะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะถูกมัดรวมไว้เป็นอยู่ในที่เดียวกันก็คือทางรัฐ Super App นั่นเองค่ะ
ก็คือมัดเดียวเลย
มัดเดียวเลยจบเลย
มัดเดียวเลยถูกเลยนะคะ
เออ เวลาไปติดต่อหน่วยงานน่ะ
นี่
สมมติว่าเราจะอุ๊ย
ไม่
เอ่อ เราจะไปยื่นขอช่วยเหลือเยียวยา ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องไปอ่ะตรงนี้ไปกรอกข้อมูลใหม่เลยใช่ไหม
โอ้โห หลายแอปนู่นนั่นพอมาวันนี้ก็คือแอปเดียวยื่นจบเลยนะคะ
ถูกไหม ไม่ต้องแล้ว จบจบจบ เพราะว่ามันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นอยู่แล้วเชื่อมโยงกันหมดเลย
ทุกอย่างอยู่ในนั้นนี่